5 ทริครักษาสิวอุดตันวันนี้บอกครบทุกเทคนิครวมถึงผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการรักษาสิวอุดตันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะสิวอุดตันเนี่ยค่ะเกิดจากไขมันใต้ผิวเนาะมาจับรวมตัวกับสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นฝุ่นละอองเครื่องสำอางที่เราใช้เองหรือแม้กระทั่งเซลล์ผิวที่ตายแล้วนะคะและสิวอุดตันเนี่ยค่ะสามารถทำให้เกิดการอักเสบได้ ซึ่งประเภทของสิวอุดตันหลักๆเนี่ยนะคะก็จะมีอยู่2ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือสิวอุดตันหัวเปิดหรือว่าสิวอุดตันหัวดำนะคะสิวอุดตันประเภทนี้นะคะสามารถที่จะกดหรือว่าบีบออกได้นะแต่ว่าถ้ากดหรือบีบไม่ระวังเนี่ยก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบได้ ส่วนสิวอุดตันประเภทที่2เป็นสิวอุดตันหัวปิดหรือว่าสิวอุดตันไม่มีหัวอาจจะเรียกว่าสิวอุดตันหัวขาวก็ได้นะคะ เป็นประเภทของสิวอุดตันที่ไม่ควรแกะหรือว่าบีบนะเพราะว่าอาจจะทำให้ไขมันที่อุดตันเนี่ยค่ะย้อนกลับเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อผิวหนังอาจจะทำให้เนื้อเยื่อเนี่ยเกิดความเสียหายหรือว่าอักเสบได้นะคะทริคในการกดสิวอุดตันประเภทนี้นะคะก็คือจะต้องมีการเจาะหัวสิวให้เปิดก่อนที่จะมีการกดสิวอุดตันออกมาเนาะ
ซึ่งในวันนี้พลอยกับพี่หม่องสรุปมาให้แล้วนะ5ทีเด็ดในการรักษาสิวอุดตัน ซึ่งทำแล้วนะคะ เห็นผลจริง มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ทริคแรกนะคะ คือการล้างหน้าให้ถูกวิธี จริงๆ การล้างหน้าเนี่ยเป็นอีกทริคนึงนะคะ ที่ช่วยในการลดสิวได้ แล้วก็ลดสิวได้ในระยะยาว เพราะใต้ผิวเราอะค่ะ มีโพรงขนอยู่เป็นจำนวนมาก โพรงขนนี้อะค่ะ มีส่วนสำคัญในการเป็นแกนเพื่อให้เส้นใยคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ ช่วยยึดเกาะผิวทำให้สิ่งสกปรกหลุดออกไป แล้วก็ลดการเกิดริ้วรอยบนใบหน้าได้ด้วยนะคะ ซึ่งมีคนถามมาเยอะมากนะคะ ว่าการที่ใช้น้ำร้อนและน้ำเย็นนะคะ ในการล้างหน้าของเราทำให้รูขุมขนเล็กลง และลดการเกิดสิวอุดตันได้ จริงๆ เป็นความเชื่อที่ผิดนะคะ เพราะว่าการที่เราเอาน้ำร้อนน้ำเย็นโดนใบหน้าของเรา ร่างกายของเราอะค่ะจะเกิดปฏิกิริยาบวมหรือหดของเซลล์ทำให้รูขุมขนเล็กลง แต่แค่ชั่วคราวเท่านั้น และยิ่งถ้าประคบน้ำแข็งบนใบหน้านานๆอาจจะทำให้ผิวหน้าไหม้ได้นะคะ
ทริคที่2นะคะคุณก็คือการสครับผิวหน้านะจริงๆการสครับผิวหน้าเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในวิธีการที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าเนี่ยออกไปได้เนาะแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำในคนที่มีสิวอักเสบนะเพราะว่าการสครับผิวเนี่ยค่ะจะเป็นการไปรบกวนผิวที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยยิ่งทำให้อักเสบเพิ่มนะคะดังนั้นในคนที่มีปัญหาสิวอุดตันเนี่ยค่ะสครับได้บ้างเนาะแต่ว่าในคนที่เป็นสิวอักเสบเนี่ยต้องงดก่อนนะ
ซึ่งขอเตือนนะคะ ควรรักษาสิวให้หายขาดก่อนถึงใช้สครับได้นะ ทริคที่ 3 นะคะ ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของสารผลัดเซลล์ผิว เช่นพวกโทนเนอร์ ครีมหรือเซรั่ม โทนเนอร์นะคะ ควรใช้โทนเนอร์หลังล้างหน้า และใช้โทนเนอร์ที่ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะ เพราะว่าหน้าที่หลักๆของมันก็คือจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกบนใบหน้าที่การล้างหน้าก็ล้างออกไม่หมดนะ ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ เมื่อรูขุมขนเล็กลงเนี่ยการเกิดสิวก็จะน้อยลงด้วยนะ ครีมหรือเซรั่มที่มีส่วนผสมของกรดซาลิไซลิกนะคะ หรือว่า BHA นะคะ สารกลุ่มนี้จะมีคุณสมบัติเด่นๆอยู่ 2 อย่าง อย่างแรกนะคะ ตัวกรดซาลิไซลิกเนี่ยจะสามารถละลายในไขมันได้ดีทำให้ซึมลงไปในรูขุมขนได้ และช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้ว ลดการเกิดสิวอุดตันได้นะคะ อย่างที่2นะคะ กรดซาลิไซลิกนะคะ ลดการอักเสบของรูขุมขนได้ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของสิวอุดตันนะ โดยมีการทดลองในกระต่ายที่เป็นสิวนะคะ พบว่าหลังใช้เนี่ยมีการผลิตน้ำมันบริเวณรูขุมขนลดลงอย่างชัดเจน และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดการอักเสบของรูขุมขนได้ด้วยนะ
ทริคที่4นะคะก็คือการกดสิวอุดตันเนาะการกดสิวอุดตันเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาสิวนะคะคุณแต่ว่าห้ามแกะหรือว่าห้ามบีบเองเด็ดขาดนะคะถ้าเราไม่รู้วิธีการกดที่ถูกต้องหรือแม้กระทั่งบางคนเนี่ยค่ะอาจจะใช้พวกอุปกรณ์อะไรที่ดูแปลกๆหน่อยอะอย่างเช่นกิ๊บติดผมคลิปหนีบกระดาษนะซึ่งอุปกรณ์หรือเครื่องมืออะไรก็ตามที่ไม่สะอาดอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดการติดเชื้อเพิ่มได้นะคะคุณพอเกิดการอักเสบหรือเป็นสิวขึ้นมาก็จะทำให้เกิดรอยแผลเป็นเกิดเป็นหลุมสิวตามมาซึ่งทางที่ดีเนี่ยค่ะแนะนำให้กดกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าคลินิกแบบที่กดให้ถูกวิธีดีกว่านะคะหรืออาจจะใช้เป็นแผ่นแปะสิวแทนนะคะคุณในการที่จะดูดเอาหัวสิวเนี่ยออกมาก่อนเพราะว่าแผ่นแปะสิวเนี่ยมีส่วนประกอบของสารที่ชื่อว่าไฮโดรคอลลอยด์โดยไฮโดรคอลลอยด์เนี่ยค่ะจะไปทำปฏิกิริยากับน้ำนะคะก็จะช่วยดูดซับของเหลวเนี่ยออกมาได้หรือที่เราเรียกว่าสิวหนองนั่นแหละตัวไฮโดรคอลลอยด์เนี่ยจะช่วยดูดซับออกมาในกรณีที่เป็นสิวอักเสบนะ ถ้าในกรณีที่เป็นสิวอุดตันเนี่ยค่ะแนะนำให้เจาะหรือว่าเปิดหัวสิวก่อนที่จะใช้แผ่นซับสิวนะคะ
ทริคสุดท้ายก็คือการทายาลดสิวอุดตันนะ คนที่เป็นสิวอุดตันนะพลอยแนะนำให้ทาตัวเบนแซกอะที่สิวก่อนประมาณ 1-2 อาทิตย์แล้วค่อยไปกดสิวนะคะ เพราะทำให้หัวสิวเนี่ยหลุดออกมาง่ายขึ้นนอกจากกลุ่มยาทาแล้วนะคะ ก็จะมีกลุ่มสกินแคร์ที่ช่วยในการรักษาสิวอุดตันได้ อย่างเช่นในกลุ่มทำความสะอาดผิวหน้านะคะพลอยก็จะนำเป็นตัวยูซรีนนะคะ Pro Acne Solution อันนี้จะเป็นไซส์ที่อยู่ในเซตของ Pro Acne Solution นะคะ ไซส์จริงจะเป็นขวดสีใสนะ ในกลุ่มของโทนเนอร์นะคะ ก็จะเป็นตัวซัมไบมีนะ ตัวนี้ค่ะจะมีตัว AHA BHA แล้วก็ PHA นะคะ ที่มาช่วยผลัดเซลล์ผิวนะ ในกลุ่มของเซรั่มนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ La Roche-Posay Effaclar Serum นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในการแก้ปัญหาสิวอุดตันโดยเฉพาะเลย แล้วก็ใส่ AHA BHA แล้วก็ PHA มาด้วยนะ ในช่วงแรกนะคะ ควรใช้ตัวใดตัวหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าถ้าใช้ 3 อย่างพร้อมกันนะคะ จะมีสารผลัดเซลล์ผิวเหมือนกัน อาจทำให้ผิวบางมากเกินไปนะคะ
ที่สำคัญนะคะถ้าใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มของการผลัดเซลล์เนี่ยค่ะควรทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะคะเพราะว่าสารผลัดเซลล์เนี่ยจะทำให้ผิวบางผิวก็จะไวต่อแสงมากขึ้นรวมไปถึงแนะนำให้ใช้มอยเจอไรเซอร์ร่วมด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น
สุดท้ายนี้นะคะก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็วัตถุประสงค์ของคุณนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะพลอยขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้พลอยกับพี่หม่องขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ